大家好，欢迎大家收看开心学汉语สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาในหัวข้อคำอวยพรภาษาจีนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงเทศกาลวันตรุษจีนแล้วค่ะ เริ่มจากคำว่าตรุษจีนภาษาจีนใช้คำว่าชุนเจี๋ยชุนเจี๋ยชุนเจี๋ยเอ๊ะชุนเจี๋ยมันคือตรุษจีนได้ยังไงนะคะ คือคนไทยเนี่ยเรียกว่าตรุษจีน ส่วนในภาษาจีนคำว่าชุนเนี่ยนะคะ หมายถึงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ชุนก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ คือสปริงแล้วก็เจี๋ยเจี๋ยก็คือเทศกาลมาจากคำว่าเจี๋ยรื่อนะคะ festival เมื่อมันนำมารวมกันชุนเจี๋ยก็คือเป็น เทศกาลของฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือเป็นวันตรุษจีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาได้ยินคำว่าชุนเจี๋ยจะได้รู้ว่าอ๋อมันคือวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยเวลาเจอหน้ากันใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบกล่าวคำที่เป็นสิริมงคล มีความหมายดีๆต่อกันนะคะ ก็ป๊อปปี้ก็คัดออกมาคำที่เราเจอกันบ่อยๆ แล้วก็กล่าวอวยพรกันไม่ไม่ยากนะคะ นั่นคือคำแรกที่ทุกคนได้ยินบ่อยๆ บ่อยๆเลยก็คือซิงเจียอยู่อีซิงนิ้งวัดชัยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นภาษาจีนค่ะ แต่เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ ถ้าเป็นภาษาจีนกลางนะคะ ก็จะพูดว่า 新正如意，新年发财新正如意，新年发财มันแปลว่าอะไรกันบ้างคะซินแปลว่าใหม่ค่ะซินแปลว่าใหม่เจิงเจิงนะคะ ตัวนี้อ่านได้ทั้งเสียงคำว่าเจิงนะคะ และออกอีกเสียงนึงคือคำว่าเจิง เจิงนี่มาจากคำว่าเจิงเย่ชูอีนะคะ ก็คือเดือนแรกแล้วก็วันที่หนึ่งนะ เจิงเย่คือเดือนหนึ่งในปฏิทิน ของจีนนะคะมันซินเจิงก็คือเดือนใหม่แล้ว ซินเจิงรูอี้นะคะ รู้แปลว่าสมดังนะคะคิดเหมือนกับอย่างเงี้ย แล้วก็อี้ก็คือสิ่งที่เราคิดเอาไว้ มันรูอี้คือสมความปรารถนาซินเจิงรูอี้อ่ะก็คือปีใหม่นี้นะคะ ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนา新年发财新年新คือใหม่เหนียนเหนียนแปลว่าปี所以呢新年ก็คือปีใหม่发财发财นะคะฟาเป็น verb นะคะแปลว่าเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้น พองขึ้น เกิดขึ้นฉายฉายนะคะ ก็มีความหมายแปลว่า ทรัพย์สินเงินทองค่ะ ทรัพย์สินเงินทองซีฟ้าฉายก็เป็นไงคะ ขอให้ทรัพย์สินเงินทองนี้นะคะ มันเพิ่มขึ้นพอกพูนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นเองสี่新年发财ก็คือขอให้ปีใหม่เนี่ยร่ำรวยร่ำรวย พูดใหม่อีกครั้งนะคะ新正如意新年发财นะคะ ก็คือซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ขอให้ปีใหม่นี้คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ปีใหม่นี้นะคะ ก็ ร่ำรวยเงินทองนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีคำอวยพรอย่างเช่น比如说嗯祝你身体健康祝你身体健康ก่อนที่เราจะอวยพรเขานะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ พูดขึ้นก่อนคำว่าจู้จู้จู้นะคะ ซึ่งมีความหมายแปลว่าขออวยพรให้เหมือน wish นะคะ ขออวยพรให้หนีหนีก็คือคุณนะคะ ถ้าเป็นคำสุภาพให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็ใช้คำว่าหนีหนิงซึ่งแปลว่าท่านนั่นเอง เราสามารถใช้คำว่าคุณพ่อก็ได้ป้าป่ามาม่าคุณแม่เหล่าชื่อคุณครู อย่างเช่นจู้ป้าป่ามาม่าขอให้คุณพ่อคุณแม่ทำไมคะ身体健康身体健康คำว่า身体คือสุขภาพร่างกายค่ะ身体สุขภาพร่างกาย健康健康健康ก็คือแข็งแรงแข็งแรง所以呢身体健康สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะอย่างเช่น万事如意万事如意万แปลว่าหมื่นเลยนะคะหนึ่งหมื่นสองหมื่นหมื่นก็คือจำนวนที่เยอะมากนะคะชื่อแปลว่าธุระเหตุการณ์เรื่องราวสิ่งต่างๆนะคะ如意ก็คือสมดัง ที่คิดเอาไว้ก็คือสมความปรารถนานั่นเอง เมื่อรวมกันนะคะ万事如意万事如意ก็คือก็ขอให้ทุกๆเรื่องนี้นะคะ สมดังความปรารถนาคิดสิ่งใดสมความปรารถนานั่นเอง ซึ่งในภาษาแต้จิ๋วเขาก็พูดกันว่าบ่วงสื่ออยู่อีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาอวยพรเกี่ยวกับเรื่องการทำงานบ้างนะคะ ก็คือ工作顺利工作顺利工作顺利คำว่า工作工作ก็คือทำงานค่ะ หรือการงานนั่นเองกิจการอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะคะ顺利顺利ก็คือราบรื่นราบรื่น所以呢工作顺利工作顺利ก็จะมีความหมายนั่นคือ ขอให้การงานราบรื่นกิจการราบรื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอย่างเช่น ถ้าเป็นนักเรียนนะคะเขายังเรียนหนังสืออยู่ก็อวยพรว่า祝你学习进步学习进步学习进步คำว่า学习学习ก็คือเรียนค่ะ หรือการเรียน进步进步ก็มีความหมายแปลว่าพัฒนาหรือก้าวหน้า พัฒนาก้าวหน้า所以呢学习进步学习进步ก็ขอให้ มีความก้าวหน้าในการเรียนนั่นเองนะคะ还有比如说ร่ำรวยกันบ้างดีไหม招财进宝招财进宝招财进宝อันนี้นะคะ ถ้าคนที่แบบทำงานน่าจะชอบ招แปลว่ากวักมือค่ะ เรียกเข้ามา招财财เมื่อกี้ก็แปลไปแล้วค่ะ ก็คือแปลว่าทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะคะจิ้นจิ้นแบบว่าเข้ามาเข้ามาจิ้นเป๋า เป๋าก็คือสิ่งที่ล้ำค่านั่นเองสิ่งล้ำค่าจะ做宝所以呢招财进宝招财进宝ก็มีความหมายแบบว่าเอ่อขอให้ทรัพย์สินเงินทองเนี้ยนะคะไหลมาเทมามีเงินทองไหลมาเทมานั่นเองค่ะแล้วก็อีกสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะเอ่อ全家幸福全家幸福全家幸福全แปลว่าทั้งหมดเลยนะคะ家家แปลว่าบ้านหรือครอบครัว所以呢全家全家ก็คือทางบ้านทางครอบครัวเนี่ยนะคะ幸福幸福幸福แปลว่ามีความสุขค่ะ所以呢全家幸福全家幸福ก็คือขอให้ครอบครัวมีความสุขมากๆนั่นเองค่ะโอเคก็จริงๆแล้วมันมีความอวยพรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ก็เอาเป็นว่า เอาไว้ นิดๆหน่อยๆอะเนาะนะคะแบบเอาเป็นคำติดปากเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะ พูดไงคะชิงเจิ้ง如意新年发财อ่าก็คือขอให้ปีใหม่มีคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้เนี่ยนะคะร่ำรวยร่ำรวยกันบางทีก็พูดง่ายๆก็ได้นะคะก็新年好新年好新年好ก็คือเอ่อสุข新年ก็คือปีใหม่好ก็เหมือนกับมาจากคำว่าหนี好ที่แปลว่าสวัสดีคือสวัสดีปีใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ新年อย่างเงี้ยชุนเจี๋ยชุนเจี๋ยตรุษจีนแบบนี้ก็จะต้องมีอะไรเอ่ยคะหงเปา หงเปา หงเปาเอ๊ะหงเปาคืออะไรคะหงคือสีแดงค่ะแล้วก็เปาเนี่ยค่ะจริงๆก็เป็นว่าซองก็ได้กระเป๋าก็ได้所以呢หงเปาหงเปาก็คือซองแดงซองแดงนะคะที่หลายๆคนเรียกกันว่าอั่งเปาอังอังก็คือสีแดงๆเนี่ยอั่งเปาหงเปาหงเปานะคะจริงๆหงเปาเนี่ย ชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาก็มีคำว่าเรียกว่ายาซุยเฉียนยาซุยเฉียนนั่นเองนะคะแต่ก็พูดหงเปาแล้วก็รู้เรื่องนะคะอย่าลืมนะคะเวลาได้รับหงเปาแล้วนะคะอย่าลืมพูดกับเขาชื่อเซี่ยนะคะขอบคุณด้วยแล้วก็กล่าวคำอวยพรไปด้วยที่ป๊อปปี้ได้สอนไปด้านหน้าแล้วนะคะแล้วก็ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยเวลาที่เราได้รับหงเปา你收到了红包一定要记住不要在啊当前打开看อ๋อ当前打开看就是说แบบอยู่ต่อหน้าค่ะแล้วก็เปิดซองดูเนี่ยไม่ได้นะคะถือเป็น เสียมารยาทมากๆเลยนะคะกลับบ้านเราค่อยแอบดูนะคะเนาะโอเคงั้นวันนี้ป๊อปปี้ก็สอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเพื่อนๆอยากจะรู้คำใดประโยคใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาถามได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของป๊อปปี้ตลอดมาเลยนะคะ谢谢大家的关注哦，不要忘记点赞还有转发，呃，再见。